ปันเอ้ยปัน
ครับ
ไปซื้อแตงไทยให้แม่หน่อยไป
โอเค นี่ไงแม่ แตงไทย
เอ้า นี่มันแตงโม แตงไทยตรงไหน
นี่ไงแตงไทย
เอ้า โอ้โห เออ
นี่ไงแตงไทยแม่บอก
แตงไทยจริงๆ <laughs> เออ ไม่เถียง ปันทำอะไรบนนั้นน่ะ
ซักผ้า
ซักผ้าไปซักอะไรบนหลังคารถ
ผ้าผม ผมจะซักยังไงก็ได้
อุ้ย ไม้เรียวไหม ไม้เรียวไหม อุ้ย เอา เอา เอา
ปลา อันนี้น้ำปลา